ทุกคนครับวันนี้ผม เอาเจ้านี่ออกมาที่ไม่ได้เล่นนานน่ะที่ไปซะก่อนแล้ว แต่ผมมีตู้อยู่2ตู้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปหรือยังผมก็เลย <laughs> จะลองมาเสียบดู เมื่อกี้ผม ลองดูหน่อยที่คือเบสนี่ไปแล้วล่ะแต่ว่ามันยังมีเสียงอยู่ตอนที่เด็กมาเล่นเมื่อ ปีเนี้ย ไม่เกินปีนึงอะ หลังจากซื้อมาเป็น ประมาณ ไม่ถึง10 ปีก็เหลือน้อยที่ไม่ค่อยได้เล่นเลย จับอยู่แค่ 2-3 ครั้ง ตู้เนี่ยก็ซื้อมาพร้อมกันมี2ไม่ทราบว่าทุกคนมีตู้เบสนี่มันเป็นสมัยเก่า ELK หรือ UK ก็ไม่รู้นะเนี่ยผมยี่ห้อเนี่ยแต่มันเขียนเบสแต่มันมี2 channel หมดเลย เนี่ย มี4รู <laughs> เลือกเสียบเอาเลยว่าจะเสียบรูไหน อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมี4รูนี่เป็นรุ่นเบสสมัยเก่ามันจะเป็นแบบนี้มั้ง ผมไม่แน่ใจอ่ะ ใครมีความรู้ก็ทักมาบอกหน่อยว่าเนี่ย ยี่ห้อเนี่ยเคยเล่นไหมแต่มันเขียนแอมเบสเนี่ยแอมกับ เนี่ยมันน่าจะมาด้วยกันเพราะมันเป็นยี่ห้อเดียวกัน ส่วนตัวเนี้ยผมสั่งทำแต่แอมเนี่ยไปซื้อมา แต่มันน่าจะเป็นแอมเบสทั้งคู่นะมันเป็นรุ่นเก่า ผมก็เลยไม่รู้ ผมเนี่ย ชอบเล่นของเก่านะ แต่ไปซื้อมาโดยที่ไม่มีความรู้หรอกก็คิดว่าจะมาตั้งวง ก็เลย ซื้อมารีบๆอ่ะ <laughs> พอมีเงินแล้วอยากได้แล้วก็ซื้อแต่ไม่ชอบของใหม่มัน ผมก็เลยตอนแรกๆอ่ะมันเสียงดี มันเล่นโอเคซ้อมในห้องเล็กๆแค่นี้นะ ใช้ได้เลยแต่พอมาทิ้งไว้นานๆแล้วน้ำท่วมมั่งอะไรมั่ง เจอฝุ่นเจออะไรนะผมทิ้งไว้เป็น3 ปีไม่ได้เอาออกมาเลย ก็เลยว่าจะมาลองดู เนี่ย4รูเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่า ส่วนตัวเนี้ยมันก็น่าจะไปแล้วล่ะ ผมก็เลยไม่แน่ใจ มีไฟช็อตด้วย มีเสียงใช้ได้ แต่เสียงกี่เยอะมาก หายไปแล้ว รู้สึกว่าจะมีไฟช็อตด้วยนะ ลองอีก รูใหม่ รูที่สอง รูที่สองใช้ได้ <laughs> นี่เปิดนิดเดียวเองนะเนี่ยเดี๋ยว เต็มเต็มเลย เปิดเต็มเปิดน้อยนี่พวกนี้ผมปรับไม่เป็นเลยนะไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรมันเขียนไว้ on off ไบเนี่ยไม่รู้ เลย รูนี้เสียบเสียง เปิดเร่งไปก็เท่าเดิม ส่วนนี้ปรับไม่ได้ละ อ้าว channel 2ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้จะออกเสียงแหลมๆหน่อยแต่เสียงเบส นี่ผมปรับหมดแล้วนะ คือมีไฟอ่อนๆช็อตอยู่ เพเซนเนี่ยไม่รู้ โลสุดท้าย มีเร่งครึ่งหนึ่ง ตู้แรกผ่านไป ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองตู้นี้ดู เนี่ยมันจะเป็นเขียนว่าแอมเบสแล้วก็ สังเกตง่ายๆคือมี2รู <laughs> มี4รูทั้งหมดอ่ะหรือรูเสียบแจ็คอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน เอาไว้ใช้กับอะไรตู้เดียวแล้วสมัยก่อนมันไม่รู้มันเป็นอย่างนี้ว่ะ ตู้นี้มีเสียงหอน เสียงช็อตด้วย อันนี้ โอ้โห โอ้โห ไม่มีเสียงเลย Master เร่งเต็มแล้ว ตายแล้วเงียบเลย มีแต่เสียง บอดบอด เอารูต่อมา อ้าว มีเสียงมีเสียง รูนี่ไปแล้ว รูแรกไปแล้วอ้าวเงียบอีก หรือว่าตรงวอลลุ่มนี่น่าจะเสียแล้วล่ะ โอ้ <laughs> เนี่ยเลข5เลข6ไม่ดังเลยจะมาดังอยู่เลข8เลย เอาเงียบ โอ้ ไม่ได้เล่นนานแล้วอย่างเงี้ย เก็บไว้ เอารูต่อมา นี่ชั้น2อันนี้พอได้ แต่ว่า <laughs> ชั้น3 4สุดท้าย ดังเป็นระยะ มันเกี่ยวกันกับตัวนี้หรือเปล่า ไม่หมุนได้ตัวเดียวคือตัวกลาง นอกนั้นหมุนไม่ได้แล้วทั้งหมด น่าจะ เสียงแตกต่าง ฟัง ได้น่าจะเป็นล็อกรุ่นเก่าได้ พวก ลำโพงแตก ตายแล้วไม่รู้จะซ่อมคุ้มค่าหรือเปล่า ผมชอบอนุรักษ์ของเก่าซะด้วย เนี่ยยี่ห้อมันผมไม่ทราบว่ามันเป็นยี่ห้อนี้หรือเปล่าหรือว่าแต่อันเนี้ยมันน่าจะเป็นยี่ห้อนี้แหละอันเนี้ยตรงกัน ส่วนตู้เนี่ยผมไม่จ้างเขาทำจ้างเขาต่อ แอมเนี่ยซื้อมาไปซื้อของเก่าเข้ามา มาร์คเบส อันเนี้ยมันเขียนเหมือนกัน Music Entrapment ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไร เขียนเหมือนกันเลย ผม เห็นมันเท่ดีไงก็เลยไปซื้อมาแบบ เนี่ยตัวเนี้ยเท่ถ้าวางเบสไว้ใกล้ๆกันนี่ โอ้ มันก็พอดูได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเสียงไม่ได้เรื่องแล้วผม เสียดายวางประดับหน้าเวทีพอได้อยู่ สำหรับคนที่ชอบตู้ใหญ่นะผมชอบตู้ใหญ่ๆ <laughs> จริงๆอยากได้ Marshall แต่ไม่มีเงินไปซื้อ รวมหัวรวมแอมแล้วก็น่าจะหลายหมื่นนะเกือบแสนนะ รุ่นถูกสุดอะ เห็น Marshall มันเท่ดี คอนเสิร์ตใหญ่ๆเล่นโอ้โหวางเต็ม ท่านใดมี เคยเล่นช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเพราะว่าผม Markbass แล้วก็เนี่ยยี่ห้อนี้ ปัจจุบันยังมีคนใช้อยู่หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าผมลองเสียบเมื่อกี้มันก็โอเคมีเสียง พูดถึงมีเสียงใช้ได้ ต้องปรับปรุงต้องเอาน้ำยาอะไรมาฉีดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาพอซ้อมได้ก็พอในห้องเล็กๆพอเล่นคอนเสิร์ตริมทางข้างถนนหรือเปิดหมวก ก็ยัง พอได้อยู่ผมก็ เสียดายซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นน่ะทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็พวกแมลงพวก อะไรมันเข้าไป ไม่รู้จะ ทำความสะอาดไม่ไหว ทิ้งไว้เดือนสองเดือนเนี่ยอยากย้ายแมงมุมก็เต็ม อะไรเข้าไปดีหน่อยว่าแอมสองตัวในด้านหลังมันจะมีฝาปิดอยู่ แต่มันก็มีรูพวกจิ้งจกพวกอะไรมันชอบไปไข่ข้างในไงผมเคยแกะดู มัน ลำบากอยู่ ก็ เอามาให้รับชมว่าใครที่ชอบของเก่าๆใครที่มีความรู้ด้านนี้ก็ ช่วย <laughs> คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ผมควรจะเก็บมันไว้หรือว่าจะ จำหน่ายก็ ไม่รู้จะเอาไปให้ใครดีอ่ะ <laughs> เพราะรุ่นนี้เด็กๆมันคงไม่เล่นแล้วมั้งผมไปเล่นของทุกวันนี้มันก็คงไม่แพงเท่าไหร่นะมันก็ หลักไม่ถึงหมื่นก็ใช้ได้แล้ว ออกคอนเสิร์ตเสียงดีด้วย ดิจิตอลแต่ผมมันยังพวกหัวโบราณอยู่ชอบของเก่า <laughs> ก็เลยต้องเก็บไว้ แต่นานๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้เล่นแล้วมันเสียผมก็เลย เสียดายขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่รับชมครับใครมีความรู้ก็ รบกวนคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ วันนี้งัด เจ้าเบสนี่ก็ทรงดีก็เนี่ย ไปละ โอเคครับขอบคุณครับ